สวัสดีค่ะอ่าดิฉันนะคะซาร่านะคะพอพอดีไอ้จอร์ดอ่ะไอ้จอร์ดเจ็บแม่มันไปเข้าห้องน้ำค่ะขี้แตกวันนี้ขอทำหน้าที่อ่าเป็นจอร์ดแทนนะคะดิฉันซาร่านะคะ
สวัสดีครับผมเอ่อผมจอร์ดนะฮะวันนี้นะครับผมจะมาเอ่อเปิดกระสอบนะฮะไอไอในตัวกระสอบตัวเนี้ยจะเป็นกางเกงเอ่อเขาเรียกว่ากางเกงช่างนะฮะกางเกงช่างของ Dickies และ Carhartt นะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่าเอ่อตัวในกระสอบเนี่ยระหว่างเอ่อยี่ห้อ Dickies กับ Carhartt เนี่ยเอ่อคุณภาพของตัวกางเกงจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะมาดูในตัวกระสอบกันเลยครับ
สวัสดีค่ะอ่าดิฉันนะคะซาร่านะคะพอพอดีไอ้จอร์ดอ่ะไอ้จอร์ดเจ็บแม่มันไปเข้าห้องน้ำค่ะขี้แตกวันนี้ขอทำหน้าที่อ่าเป็นจอร์ดแทนนะคะดิฉันซาร่านะคะเดี๋ยวมาดูอาจจะยืมเสียงจอร์ดแป๊บหนึ่ง
เอ่อเดี๋ยวมาดูข้างในตัวกระสอบนะฮะเดี๋ยวผมเปิดกระสอบเลยนะฮะว่า ว่าเอ่อกางเกง Dickies Carhartt เนี่ยมีอะไรกันบ้างครับ อ๋อ เทกองเลยครับ เดี๋ยวผมจะเทกองเลยนะฮะ มา มาดูกันฮะ อ๋อ ดูด้วยกันฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นพวก Carhartt นะฮะ Carhartt นะฮะ เนี่ย Carhartt ก็จะเป็นทรงช่างสภาพก็ โอเคนะฮะผ้าหนาปึ๊กเลยฮะตัวนี้นะฮะ ผ้าค่อนข้างจะหนานะฮะ ผ้าก็หนาปึ๊กเลยนะฮะตัวนี้ฮะ ใช้ได้ฮะใช้ได้ฮะ นี่ก็จะเป็นผ้าอ๋อนี่ Carhartt เหมือนกัน Carhartt ก็จะมีทั้งผ้า ผ้าบางแล้วก็ผ้า ผ้าหนานะฮะมันก็จะระบุ Carhartt อันนี้จะเป็น tag ของมันนะฮะก็จะไซส์เอ่อ เอ่อไซส์ตัวนี้ก็สี่สองยาวสามสองนะฮะก็ สะโพกเดี๋ยวเรามาวัดกันนะฮะเขาระบุแค่ แค่ตัว ตัวเอวกับตัว ตัวความยาวของกางเกงนะฮะก็จะมีเอ่อ Carhartt มันไม่ค่อยนี่ฮะ กระดุมก็จะเป็นกระดุมแบบโอ้โหเล็บเพิ่งไปทาซ่อมน้ำประปามาฮะ แล้วก็นี่ฮะก็จะเป็นซิป วาย เค เค โอ้โหดูเล็บสุดยอดติดกาวเพิ่งไปซ่อม ซ่อมประปามานะฮะมันก็จะมีป้ายผ้าเขาเรียกป้ายถัก นะฮะโลโก้ big logo ข้างหลังนี่เลยนะฮะโลโก้เล็กๆดีกว่า big logo มันใหญ่ไป นะฮะ นะฮะ บางทีก็จะมี serial serial ก็ผลิตเป็นป้ายผ้านะฮะ นะฮะจะเห็นกันชัดเจนนะฮะ อ่า อ่าส่วนกางเกงยีน Carhartt ก็จะมีหลายรุ่นอ่าบางรุ่นก็จะมี tag เขาเรียกป้ายถักนั่นแหละนะฮะเย็บตัวนี้ก็จะดูแลดูคลาสสิกดูหรูหราแล้วก็แลดูอ่าเขาเรียกว่าแลดูผู้ดีหน่อยนะฮะ อ่าอ่านี่ครับมีสกรีน สกรีนข้างในนะฮะโอ้โหสวยราคา Carhartt โลโก้ก็จะเป็นแบบ แบบคล้ายๆตัว บางตัวก็มีตำหนิอย่างเงี้ยฮะนิดเดียวฮะ ใส่ได้นะฮะก็ขายตามราคาขายตำหนินะฮะ แต่ Carhartt ของเขาจะมีคือเนี่ยฮะกระดุมเขาจะเป็น Carhartt Carhartt เลยนะฮะ นะฮะแล้วก็ ซิป วาย เค เค อ่ะอันนี้ผมจะไม่พูดมากต่อนะฮะอันนี้ผมให้ดูแค่เนื้องานอ่ะ ตัวนี้ก็จะมี tag นะฮะเรียกป้ายกระดาษเหมือนป้ายเนี่ยฮะ ก็จะมี tag Carhartt จะเป็นอย่างนี้ระบุไซส์ความยาวนะฮะ ดูไม่ยากนะฮะเนี่ยฮะกระดุมเขาก็จะตอก ต่อ Carhartt เลยนะฮะนี่ฮะตอกโลโก้ของเขานะฮะแล้วก็ไอตัวเนี้ย เนี่ยตอกเลยฮะ ตัวกระดุมก็จะตอกข้างหลังนะฮะกระดุมข้างหน้าเห็นไหมฮะ นี่จะตอก Carhartt เลยนะฮะอ่ะโอเคทีนี้ผมไม่พูดมากผมจะยาวเรื่องงานกันนะฮะ นี่ฮะไซส์ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กก็ปนโอ้โหนี่ไซส์ใหญ่เลยฮะ อันนี้ก็โอ้โหแนวฮิปฮอปนะฮะโอ้โหไซส์ใหญ่มีหมดฮะ ใหญ่เล็กปนกันมานะฮะ นะฮะ นี่ก็จะเป็นเนื้องานนี้นะครับ ใหญ่เล็กปนกันไปนะฮะ เป็นเนื้องานนี้นะครับ อ่ะทีนี้มาเป็นโอ้โหนี่สวยฮะโอ้โห Dickies Dickies สีขาวไม่ค่อยเจอนะฮะอันนี้หรูหรากันก็จะมีเปื้อนบ้าง เปื้อนคราบกระสอบคราบฝุ่นต้องไป cleaning ทำความสะอาดอีกทีต้องไปทำอีกนะฮะแล้วก็ Dickies เขาจะสวยฮะนี่ฮะโอ้โหใส่ Dickies ก็ตอกเหมือน Carhartt นะฮะนะฮะตอกกระดุมครับผม ดุม Carhartt นะฮะแต่ข้างหลังไม่มีนะฮะข้างหลังไม่มีแล้วก็จะเป็นป้ายรุ่นเก่าระบุ ระบุนี่เลยฮะ ฮอนดูรัสเลยนะฮะ Make in ปีผลิต ไอปีผลิตแล้วก็ serial number ของโรงงานผลิตนะฮะนี่ฮะแล้วก็ประเทศที่ผลิต ก็ซิปก็จะเป็น วาย เค เค นะครับพวกเนี้ย เนี่ย วาย เค เค นะฮะ ซิปของเขาอ่ะนี่ก็สวยนะจะออกเหลืองๆเพราะว่าขาวมันทำความสะอาดนะเนี่ย ก็มาทำนะเปิดกระสอบเวลาตรงไหนเปื้อนมากๆสีขาวนี่ก็ โอ้นี่ขาสั้นนะ Carhartt สวยนะขาสั้นจากโรงงานมาเลย ก็เหมือนกันนะผมผมไม่ detail อย่างอื่นนะเพราะว่าขาสั้นขายาวเหมือนกันแค่ขามันสั้นลงนะฮะตัวนี้ก็จะเป็น ป้ายหนังฮะป้ายหนังแล้วแลดูแบบ เป็นเสน่ห์